สวัสดีครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะครับทางตลาดใหม่สำโรงนะครับโดยคุณเปิ้ลคุณโอ๊ตแล้วก็ทีมงานลานจอดนะครับเรามาร่วมกันกำกับดูแลป้าชวีผู้รับเหมา ในการลอกท่อ ลอกท่อระบายน้ำ ในเส้นที่หนึ่งนะครับคือเส้นนี้จะมาจากตลาดกลางค้าส่งสำโรงเห็นไหมครับ แล้วก็ผ่านลานจอดรถโดยสารมานะครับแล้วก็มาในจุดนี้พอมาจุดนี้เจอสามแยกเนี่ย นะครับเจอสามแยกเราก็ไปอีกสองเส้นคือเส้นทางด้านด้านนู้นนะแต่ด้านนู้นไม่มีปัญหาแต่ที่มีมีปัญหาคือด้านนี้ เนี่ยด้านนี้ก็คือเป็น เป็นร้านค้าแผงลอย ร้านค้าแผงลอยเนี่ยก็คือว่า เดิมเนี่ยก็คือเป็นอย่างนี้ มันก็เป็นท่อระบายน้ำเป็นท่อตะแกรงเหล็กธรรมดากับพื้นเนี่ยแต่ทางร้านเนี่ย ทางร้านค้าแผงลอยเนี่ยเททับหมดเลยหลายปีแล้วนะครับไม่เคยไม่เคยลอกเลย คราวนี้เนี่ยทางตลาดใหม่สำโรงเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องให้สมบูรณ์ต้องต้องทำการเปิดให้ได้เปิดแล้วก็ลอกให้ได้นะครับครั้งนี้ก็เลยหนักนิดนึงหนักนิดนึงจากวันที่ยี่สิบห้า วันวันแรกก็ได้เท่าไหร่ได้สาม วันแรกได้สามเหลืออีกสองใช่ไหม เหลืออีกสองเนี่ย เหลืออีกสองเนี่ยก็คือเมื่อวานเมื่อวานคือวันที่สอง วันที่สองยักได้นิดนึงไม่ไหว เพราะมันปูนมันหนามากใช่ไหมวันนี้ก็เป็นวันที่สามวันนี้เสร็จไหม
วันนี้เสร็จแล้ว
วันนี้สองบ่อพักนะสองบ่อพักวันนี้น่าจะเสร็จ วันแรกเนี่ยเมื่อทำการเปิดแล้วเนี่ย นะป้าชวีผู้รับเหมาเนี่ยก็ทำการลอกจากนู้นมาให้เลยใช่ไหม
ใช่
ลอกนู้นมาให้จากท้ายลานจอดรถโดยสารมามาถึงจุดนี้เป็นบ่อแรกเนี่ย นี่ทำให้ใช่ไหมปกติไม่ไม่มีในสัญญา
ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
แต่เออ
ข้างหน้าไปทางโน้นก็ไม่มี
ไม่มีเออแต่แต่ป้าหวีทำให้
ไม่มี ทำให้
อ่าโอเคทำให้ด้วยใจ
ด้วยใจ
ป้าหวีพอพอเปิดบ่อที่หนึ่งบ่อที่สองบ่อที่สามแล้วเนี่ย
ค่ะ
ป้าหวีก็ลอกเลย
ค่ะ
ใช้อะไรก็สวย
ใช้กระสวยลากเขาไป
ทะลุไหม
ทะลุค่ะ
ทะลุทะลวงนะ
จ้ะ
ไปเลยพาไปดูที่มีบ่อไหนอีกนะ น้ำใสแล้วใช่ไหมโอ้เยี่ยมมากนะ
มีร้าน
นี่บ่อแรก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 
ทำการทิ้งฝาเรียบร้อยแล้วค่ะตอนแรก
โอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนี้เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้นะตรงนี้ต่อไปเนี่ยถ้าเป็นไปได้ทำราง
อ่าใช่ค่ะ
เจาะรางแล้วไปลงตรงนู้นได้
ป้าชวีแนะนำให้ทำรางแล้วก็
ทำรางใช่ไหม
ให้ทำรางแล้วก็ให้น้ำมันลงรางแล้วก็กวาดออกได้
ไปลงที่นู่นเลยค่ะ
โอเคเยี่ยมนะไหนๆทำแล้วนะ ตรงนี้จะได้ไม่ต้องมีนะนั่นนั่นบ่อพักที่หนึ่งแล้วต่อไปบ่อพักที่ สอง อ่า สองตรงนี้ใช่ไหมคุณเปิ้ล นี่ นี่ก็บ่อพักที่สองก็อ่า
เดี๋ยวจะเอาฝาทิ้งค่ะแล้วก็ป้าชวีจะทำฝาแล้วก็เอาแผ่นปูนมาวางเพื่อให้สะดวกต่อ
อ๋อ ก็คือตรงตรงนี้ก็ตักขยะไปแล้ว ตักขยะตักขยะตักขยะไปแล้วแล้วก็ทะลวงมาแล้ว
ตักไปแล้ว
นะ จากจากนี้เนี่ยป้าชวีก็จะเอาตัวเนี้ย
ตรงนี้อีกเอาขึ้นแล้วก็ตักตรงนี้แล้วก็ลากลูกจากตรงนี้ไปโน่นเลย
ตัก ไปนู่นเลยใช่ไหม
ใช่
ตรงเนี้ยเดี๋ยวเอาตะแกรงทิ้ง แล้วก็ทำบาร์ใส่แผ่นแผ่นคอนกรีตใช่ไหมเพื่อเปิดได้ นะทางร้านเขาก็โอเคเพราะเขาไม่ได้ทิ้งน้ำตรงนี้อยู่แล้วก็โอเคเอาไว้เพื่อทำการลอกท่อเท่านั้นนะนี่ท่อที่สองไปดูท่อที่สามดิอ่ามาดูท่อที่สามโอ้โห ท่อที่สามเนี่ย
อันนี้ตักเสร็จแล้วแต่ยังไม่ลากค่ะ
ท่อ อ่าท่อที่สามนี่ก็คือว่าตะแกรงเนี่ยมันยกไม่ได้เพราะด้วยข้อจำกัดด้วยเสา เสาตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เสาตรงเนี้ยมันก็ไปไม่ได้แล้วก็ติดอะไรติดคานปูนนี่คานปูนเลยนี่นะคิด คิดได้ไปไหน อ่านี่นี่เป็นคานปูนมันก็ไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้เกิดความเสียหายของคิดจะทำไว้อย่างดีมันสวยมาก
ครับผม
ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้โหต้องแยกทิ้ง
เข้าใจครับ
เนี่ยตรงนี้มันยากมากนะคิดนะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าปกติเนี่ยมันจะต้องเอาเปิดฝาออกมา
ครับผม
นะครับแต่มาติดคานปูนมันติดเสา
ใช่ครับ
เราก็ไม่อยากให้เกิดความเสียหายก็เลยใช้เจาะ มันก็เลยยากลำบากในเมื่อวานเนี่ย
ครับ
เมื่อวานทำทั้งวันเลยใช่ไหม
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
เออแต่แต่ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้ผลเลยเมื่อวานเนี่ย
ครับ
นะเพราะไม่ได้เลยแต่ตัวนี้ทำเรียบร้อยแล้วแต่แต่ตรงนี้เราไม่เอาขึ้นเพราะว่ามันเอาขึ้นไม่ได้
ครับผม ครับผม
เราก็จะเดี๋ยวเอามาปิดนะป้าจุ๋ยนะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
เอ่อทำบาร์แล้วก็
บาปบุญ
มาปิดนะ
ครับผม
เอ่อคลิกคลิกก็นั่นไม่ได้เหมือนเดิมแต่นี่ก็ตักขยะไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นี่คือนี่คือบ่อที่สาม นะครับคือเมื่อวันแรกวันแรกเนี่ยเรียบร้อยนะพอมาเมื่อวานก็วันเนี้ยเมื่อวานก็มาเพิ่มเพิ่มนะต่อไปดูบ่อที่ สี่หรือเปล่า วันนี้ วันนี้เป็นวันวันที่สามแล้วใช่ไหมสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วแล้วก็มาดูที่ว่าไอ้บ่อพักบ่อพักสุดท้ายเนี่ยบ่อที่ยากสุดเนี่ยเรามาดูบ่อที่ยากสุดมันเป็นยังไงเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยยากสุดเลย กว่ากว่าจะแยกกว่าจะตัดได้นะตอนนี้แยกตัดได้แล้วเราไปดูกันไปดูกันนะครับไปเปิ้ลไป บ่อพักเนี้ยเป็นบ่อพักที่ยากที่สุดนะเมื่อวานที่ทางผู้รับเหมาเขาไม่ไหวใช่ไหมอันเนี้ย ต้องขอค่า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 รับเหมาเพิ่มใช่ไหมเพราะอะไรเพราะดูสิดูนะความหนาของแผ่นพื้นสำเร็จแล้วมันก็มีคานที่จะรองรับด้วยนะมันหนามากเอาขึ้นยากมาก แล้วก็ตัดยากมากนะ วันนี้เนี่ยเราทำได้แล้วทำได้แล้ว นะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า เอ่อเมื่อเรางัดเอา เอาฝาตะแกรงเหล็กขึ้นมาเนี่ยดูข้างในเป็นยังไง อ่ะ อ่ะลองดูซิลองดูซิ โอ้ย เนี่ยวิธีการที่จะเอาขึ้นเนี่ยมันต้องใช้ตะเข้ นะต้องใช้โซ่ต้องใช้เหล็กในการที่จะงัดเข้ามาแล้วก็ต้องใช้ต้องใช้คน ประกอบกันเนี่ยมันไม่ได้ง่าย อ้าว เนี่ยวันนี้วันนี้เราจะทำให้เสร็จนะคุณเปิ้ลนะ วันนี้วันนี้ทำให้เสร็จซะ โอ้นี่เหล็กนี่ก็ผุหมดแล้วเนี่ยป้าชวีถ้าทำอย่างนี้ต่อไปเปิดง่ายใช่ไหม
เปิดง่ายค่ะ
เออใช้ใช้เป็นฝาแบบไหน
ฝาแผ่นพื้นเป็นฝาปูนธรรมดาค่ะ
อ๋อเป็นฝาฝาปูนใช่ไหมแผ่นพื้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันต้องตัดให้ได้ขนาด
ใช่ค่ะ
ต้องทำบ่ารองรับก่อน
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เสร็จเหรอ
ก็จะเอาให้เสร็จค่ะเต็มที่ค่ะ
เหรออ่ะโอเค
มีกำลังใจแล้ว
อ่ะมีกำลังใจแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะดูดูเรามาดูกัน
หนูดึงลูก
ดูกัน อ้าวมาช่วยกันเร็วเร็ว มามาระวังมือด้วย มาเป็นกำลังใจกันนะมันจะได้เสร็จสักที เห็นอุปสรรคปัญหาแล้วเห็นใจ อ้าวอ้าวอ้าวได้อีกหน่อยเร็วเฮ้ยอ้าวหนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ยเร็วอีกหน่อยหนึ่งสองสาม โหมันไม่กระดิกเลยนะงัดงัดงัดโอเค โอเคนี่ก็คือตะแกรงเหล็กเก่านะครับที่ยกออกมาดูมันผุหมดแล้วนะคุณเปิ้ลนะมันผุหมดแล้วคราวนี้จะไม่ใช้ตะแกรงเหล็กแล้วใช่ไหม เพราะว่าเราไม่ได้เอาน้ำให้มันใส่ลงไปในบ่อพักตรงนี้เราจะใช้อะไรแผ่นพื้นใช้พื้นสำเร็จเหรอ
ค่ะ เราทำเป็นฝาเป็นฝาปูนเลยค่ะ
ใช้แผ่นพื้นทำเป็นฝาปูนนะ
ใช่
แล้วก็สำหรับที่จะยก
ค่ะ
เวลาเราจะลอกท่อก็สามารถยกได้ตรงนี้ก็เลยทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราเราไปดูไปดูขยะ นะดูขยะดูนะครับ เนี่ยขยะนะคุณเปิ้ลนะ เนี่ยดูขยะเนี่ยมันเต็มมันเต็มหมดเลยเนี่ยมันไม่สามารถทะลวงแย่ได้เลยมันต้องตักอย่างเดียว นะอย่างอย่างเงี้ยทะลวงไม่ได้ใช่ไหม ดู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  นะดูเนี่ยมันเต็มแล้วเป็นขยะมันไม่ใช่เป็นเลนนะ
ไก่เอ้ย
มันเป็นขยะค่อนข้างจะแห้ง เออ เป็นพวก
มันจะเป็นที่ดินแล้วอะมันสะสม
เป็น
พวกไขมัน
กันมันเป็นตะกอนแล้ว
เป็นขี้ดินและสะสมเพราะว่าเราไม่ได้ไม่เคยลอกเลยไม่เคยเปิดเลย นะแล้วต่อไปนะถ้าเกิดเราลอกครั้งนี้ต่อไปประจำปีมันง่ายแล้ว มันง่ายแล้วใช่ไหมป้าชวี
ใช่ค่ะ
มันก็จะง่ายแล้ววันเนี้ยในครั้งเนี้ยเราเหนื่อยหน่อย
ค่ะ
ยอมเหนื่อยในครั้งนี้เพื่อต่อไปเราจะได้สบายแล้วก็ทำเป็นระบบซะตรงนี้จะเปิดได้ง่าย
ต่อไป ต่อไปเราสามารถที่จะทำเป็น flow ทั้งข้างอิมแล้วก็เหมือนแผนที่ผู้บริหารต้องการให้เราทำก็คือว่า
ได้หมดเลย
flow ได้รอบเลยทั้งโจนาธานทั้งตลาดด้วยแล้วก็ลานจอดรถแล้วก็ตลาดพี่แหม่มด้วยแล้วก็ทางไลน์เอด้วยถ้าเพราะฉะนั้นมันก็จะ
อืมอืมอืม
complete งานตามที่จะได้
มันเป็นเครือข่ายใยแมงมุมเชื่อมโยงทั้งหมดเลย
ค่ะ
ต่อไปน้ำจะปื๊ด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 แล้วไปลงสุขุมวิทนะได้ทั้งหมดนะวันนี้ยอมเหนื่อยนะ
จ้ะ
อ้าวเดี๋ยวตักเลยนะ
สู้สู้
ตัก นะตักเลยนะ
สู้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 ค่ะ
วันนี้จบนะ
จ้ะ
อ้าวเดี๋ยวตักตักออกนะตักออกแล้วจะทะลวงทะลวงให้ได้ทะลุให้ได้นะ
โอเค
ในในตรงนี้เป็นออฟฟิศใช่ไหม
ใช่ครับ
ออฟฟิศเนี่ยคิดดูสิเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเราไม่เปิดเราไม่รู้ไง
ใช่ครับ
ตอนนี้พอเปิดมาเนี่ยมันอย่างนี้ทะลวงได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
มันต้องยกถูกต้องไหม
ครับผม
เพราะปกติเราจะใช้การจินตนาการว่าเฮ้ยทะลวงทะลวงทะลวงแต่ถึงเวลามันทะลวงไม่ได้
ครับ เข้าใจครับ ครับผม
นะเพราะมันเป็นมันเป็นดินที่หมักหมมมานานหลายปีไงมันก่อนคิดมาอีกเนี่ย
ก็ ใช่ครับ
นะถูกต้องไหมมันมันหลายปีมากเนี่ยมันก็ตันไปหมดเดี๋ยวก็จะตัดตักแล้วก็จะทะลวง
ครับผม
เนี่ยมันยากลำบากไงต้องขอรบกวนจริงๆนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
นะขอรบกวนโอเคขอรบกวนจริงๆดูบ่อสุดท้ายคือบ่อที่ห้าเนี่ย
ครับผม
นะ บ่อบ่อที่ห้าเนี่ย เราทำวันแรกเลยนะทำวันแรกเลยแล้วก็เยอะมากเป็นคันรถปิกอัพเลยบ่อเนี้ยแล้วดูดิไขมันเนี่ยเห็นไหมไขมันข้างล่างก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวป้าชวี
ค่ะตักซ้ำอีกค่ะลากลูก
ฝากเดี๋ยว เดี๋ยวซ้ำนะ
ค่ะ
เดี๋ยวซ้ำปิดแล้วก็ทำให้นั่น
พอดีว่าจะทำบ่าค่ะ
แล้ว
แล้วก็ได้คุยกับร้านค้าไว้แล้วว่าเดี๋ยวต้องขยับให้ให้ป้าทำบ่ารอง แล้วก็จะเอาคอนกรีตมาวางเหมือนเดิมเพื่อที่ว่าให้เราทำงานง่ายขึ้นในครั้งหน้า
อ่า อืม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 
แล้วก็ได้แจ้งกับร้านค้าแล้วว่าเนี่ยเห็นไหมเวลาแกะออกมาแล้วอ่ะมันมีแต่ขยะของเขา มันมีแต่ไขมันของเขา
อืมอืมอืม
เขาต้องช่วยเราในการร่วมมือให้การรักษาความสะอาดด้วย
อืม อืมใช่ไหมเห็นเห็นใช่ไหม เห็นใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่ามันนั่นของเราทั้งไม้ไม้เสียบไก่อะไรต่างๆมันอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยต่อไปเราต้องช่วยกัน ไม่งั้นน้ำก็จะท่วมนะเราช่วยกันแล้วมันจะง่ายว่าครั้งนี้มันยากสุดอะแต่ครั้งต่อไปนี่จะง่ายมาก
ค่ะแค่เปิดฝาแล้ว
นะ อืมใช่ใช่แล้วก็เนี่ยนี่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 ก็ ก็หมดทั้งห้าบ่อแต่ว่า
ทีมงานป้าชวีนะครับ มา ทำขอบนะครับ เพื่อปิดฝาบ่อเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับปิดฝาบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเปิดก็เปิดง่ายนะครับนี่ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องขอบคุณมากๆเนี่ย
ค่ะ ไปนู่นเลยค่ะ
เนี่ยป้าชวีก็ลอกเมื่อวานลอกไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานส่วนหนึ่งก็คือไปแยกอีกส่วนหนึ่งก็มาลอกตรงนี้เพราะทุกคนจะไปแยกไม่ได้
ใช่ ค่ะ
อ่า
ทำงาน
ใช่ เมื่อเมื่อวานก็เข้าใจผิดเฮ้ยทำไมไม่ไปช่วยตรงนั้นเรียบร้อยก่อนมันทำไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
นะมันต้องแบ่งกำลัง
ใช่
เมื่อวานกำลังที่เหลือเราก็ทำการลอกตัวนี้ก่อน
ตรงนี้ลากเลื่อยกระสวยไปถึงบ่อนู้น
ลอกตัวนี้ แล้ว แล้วก็ทะลุทะลวงไปจนถึงสามแยกตรงนั้น
ใช่
นะเมื่อวานก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
นะโดยสรุปแล้ววันนี้จบ
จบค่ะ
บ่าจะจบแล้วบ่า
บ่าก็ต้องเอาให้จบ
เอาให้จบนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะทำให้จบนะคุณเปิ้ลนะ
ค่ะ
เราเราจะทำให้จบนะจบแล้วก็เดี๋ยวลองค่อยมาจัดระเบียบว่าความสวยงามความอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเรียกทางพ่อค้าแม่ค้ามานั่งคุยว่าต่อไปเราจะต้อง มีพฤติกรรมในการที่จะ
ใช้พื้นที่ยังไงค่ะ
ดูแลท่อ ใช้พื้นที่อย่างไรนะตรงนี้สำคัญนะครับก็
แล้วก็จะโยงไปสู่การทำวันที่หกเจ็ดก็ใหญ่อีกงานหนึ่งเหมือนกัน
ก็รอวันที่หกวันที่เจ็ดนั้นใหญ่กว่านี้ นั้นใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่
ที่นั่นก็เราก็เชื่อแน่ว่าไอ้ตรงนั้นมันตันหมดไงตันก็มีดินหมักหมมแบบเนี้ยลักษณะเดียวกันแต่ว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ไอ้ที่ตัวดูดมันจะดูดได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องขอดูตรงนั้นนะวันนั้นจะเหนื่อยกว่านี้นะจะจะจะเหนื่อยกว่านี้นะก็ทั้งหลายทั้งปวงก็อยากจะนำเรียนให้กับท่านผู้บริหารหรือทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าทีมงานของตลาดใหม่สำโรงเนี่ยเขาทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็ป้าชวีผู้รับเหมาเนี่ยมันเกินเบอร์
ค่ะ
ก็คือ ในในการรับเหมาแค่นี้มันไม่ได้แล้วแต่ทำด้วยใจใช่ไหม
ค่ะ ค่ะทำด้วยใจขอบคุณค่ะ
ทำทำด้วยใจทำด้วยใจทั้งนี้ก็อยากให้มันสำเร็จไปด้วยกัน
ค่ะ
ใช่ไหมโอ๊ตใช่ไหมนะให้มันสำเร็จไปด้วยกันนะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านขอให้มั่นใจกับทีมงานของตลาดใหม่สำโรงนะครับจะทำให้เรียบร้อยสมบูรณ์ครับขอบคุณครับ
จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกล อาจจะดูคดเคี้ยว หากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่าง ถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัว อย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน